ค่ะเมื่อกี้จริงๆโบบันทึกไปแล้วรอบนึง แล้วก็นึกขึ้นได้ว่ามันมีช่องโหว่อยู่ ก็บันทึกใหม่นะคะ เออเป็นเรื่องของเงินกองสลากเนาะ นี่คือตึกตึกเห็นตึกสูงๆใช่ไหมคะ นี่คือโรงพยาบาล เอส ไอ พี เอช ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีเงินวงเงินเนี่ย ห้าพัน ล้านบาท สร้างมาปีเท่าไหร่โบจำไม่ได้ แต่มันมีการเล่นลิเกอยู่หลายรอบ ทีเนี้ยคนไทยเนี่ยไม่ทราบ คนไทยไม่ทราบว่าเงินกองสลากจริงๆคือการหาเงินเข้าคลังสำรอง คือหมายความว่า วงเงินการโบคิดว่าคนในภาครัฐอ่ะเข้าใจในส่วนตรงนี้อยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยคนที่บ้ากันอยู่ตอนเนี้ย คือคุณไม่เข้าใจแล้วคุณก็ไปตามตามตาม อันนั้นส่วนหนึ่งแต่อีกพวกนึงก็คือวิ่งรับเงินตรงนั้นน่ะเราไม่ทิ้งตรงนั้นว่ามันมีความจริงอยู่ ทีเนี้ย โบอ่ะ ก็ได้ทำในตัวเอกสารตรงนี้ แต่ประเด็นมันนี้อย่างนี้ค่ะ คือคนสนิทของอนุทินเนี่ยเขาได้หน้ามาจากวงเนี้ยวงเงินตึกเนี้ยกินตึกอยู่หลายปี คือหมายความว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่เป็นคนทำแต่เอาหน้า เอาหน้าอยู่ในตรงนี้อยู่หลายปี แล้วไปพูด พูดทั่วไปนะคะพูดทั่วไป หาได้เลย พูดเรียกว่าตลอดสิบเกือบยี่สิบปีเนี่ยโบไม่ทราบว่าตึกนี้มันสร้างเมื่อไหร่แต่ครั้งแรกที่โบได้ยินและทุกคนหลายคนก็ได้ยิน เขาจะพูดว่า เขาเป็นคนเซ็นเช็คเองเขียนเองกับมือ ห้าพัน ล้านบาท โดยที่มี รัฐมนตรีคนหนึ่งเนี่ยมันนอนอยู่ที่ศรีราช ตอนแรกบอกมันนอนอยู่โรงพยาบาลศรีราช ตอนหลังบอกว่านอนอยู่โรงพยาบาล เอส ไอ พี เอช คือคนมันแต่งเรื่องอะทีนี้เรื่องมันสลับ factor มันมันมันสวิง เขาพูดว่า คนนั้นเนี่ยมันนอนอยู่โรงอ๋อเออ โบจำยศไม่ได้อะที่เป็นรองนายกคนก่อนนะที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะที่ชื่อสนั่นขจรประสาทอะโบจำยศท่านไม่ได้ ก็พูดว่าก็มอบเช็คให้อ่าให้เซ็นเอง ห้าพัน ล้านบาทเอาเงินมามาทำที่โรงพยาบาลนี้ทีเนี้ยไม่ว่าจะมีการบริจาคหรืออะไรที่ไหนมันก็จะไม่มีใครที่นำหน้าคนนี้ได้ มันก็คือเป็นความดีความชอบที่คุ้มกะลาหัวอยู่โดยที่คนที่ทำงานจริงๆเนี่ย เขา ถูกเหยียบเอาไว้ โดยที่เขาก็ถูกตีหัวมาอีกทีเพราะคนเนี้ย ใช้น้ำพักน้ำแรงน้ำเหงื่อ การอดตาหลับขับตานอนของคนอื่นเอาตรงเนี้ยมาเป็นเครดิตให้ตัวเองซึ่งโบก็โดนเช่นนั้นเช่นกันและตอนนี้โบกำลังโดนถูกอัปเปหิออกจากที่นี่และถูกโกงเงินเดือนและถูกอะไรหลายๆอย่าง ถ้าโบใช้คำว่าโกงเงินเดือนก็เป็นประเด็นอีกเอาเป็นว่า ค่าแรงไม่สมกับผลงาน ผลงานดีกว่าค่าแรงซึ่งที่นี่ไม่ใช้กฎหมายแรงงานนะคะเพราะว่ามีพรบของตัวเองกฎหมายแรงงานจะเป็นอีกตัวหนึ่งแต่ว่าโบใช้คำนี้เป็นคำที่เป็นเป็น labor อะเป็นลักษณะ worker ที่ที่เข้าใจโดยทั่วกัน แล้วทีเนี้ยเข้ามาสู่ตัวเงินตรงนี้ต่อ พูดถึงกองเงินสามร้อยกว่าล้านก่อน ก่อนที่จะมาเข้า ห้าพัน ล้าน แต่พูดได้เห็นภาพว่ามันมีระเบียบของกองสลากอยู่ แล้วก็ในการเบิกจ่ายเนี่ย เช็คจะเป็นตัวกฎหมายย่อยอีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวพรบและเป็นข้อบังคับที่เกี่ยวกับสลากแบบ เออมันเป็น subset นะคะ มันเป็น subset ทีเนี้ยคนเนี่ยไม่ทราบ ผู้บริหารยังไม่ทราบเลย ผู้บริหารยังไม่ทราบเลยว่า ว่าจริงๆแล้วอ่ะ หมายถึงว่าผู้บริหารรุ่นหลังอ่ะ แต่เฉพาะผู้บริหารรุ่นแรกที่ทำโครงการนี้จริงๆเจ็บปวดอยู่ในใจเพราะรู้ว่าเป็นผลงานตัวเอง แล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันถูกเขียนขึ้นแล้วก็ถูกชงขึ้นไปผ่านเข้าไปที่อวซึ่งสมัยที่ยัง ยังเป็นแค่ยังเป็นสธไม่ถูกปรับเป็นอว แล้วมันก็ถูกชงเข้าของกระทรวงการคลังก่อนที่จะตัดยอดวงเงินแล้วส่งเข้าวาระของครม.เพื่ออนุมัติเงินมันไม่ได้เซ็นเช็คมาง่ายๆค่ะ แล้วกองเงินที่เซ็นเช็คถามว่ามีไหมมีเดี๋ยวโบจะให้ดูป้ายเพราะขับใกล้จะถึงแล้วค่ะ แล้วตัวที่เซ็นเช็คเนี่ยถ้าได้รับเป็นเช็คจะต้องขึ้นป้ายว่าเป็นเงินที่ได้มาจากสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่เงินกอง ห้าพัน ล้านมันมีจุดตัดที่คนไม่ทราบคือมันถูกขอยกเว้น ขอยกเว้นตัวการพนันภาษีการพนัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวโบถ่ายให้ดู นี่ตรงนี้นะคะเห็นป้ายนี่ไหม มันมีเงินนี่คือถ้านี่ค่ะตรงเนี้ยกองเงินสนับสนุนถ้าคนทำงานภาครัฐทั่วไปให้คุณนึกถึงกองเงินบำรุง เงินเงินบำรุงเนี่ยค่ะมันจะเป็นอีกกองเหมือนกอง ซี เอส อาร์ ที่แยกจ่ายสำหรับยิบย่อย แต่คุณต้องขึ้นป้ายคุณมีเงื่อนไขว่าขึ้นป้ายซึ่งตรงนี้เขาทำรวบไปลักษณะนี้แต่ก็คือให้เห็นว่าจริงๆมันก็คือเงินกองสลากแต่เงิน ห้าพัน ล้านจริงๆมันมีตัวยกเว้นซึ่งข้อมูลเนี้ยอยู่ที่สลากกินแบ่งรัฐบาลถ้าคนวงในหาข้อมูลคุณจะอ๋อทันทีว่าเป็นเรื่องจริงที่โบพูด มันถูกขอยกเว้นธรรมเนียมตรงการพนันขันต่อตรงนี้ไว้ตรงนี้แหละคือจุดตัดที่ว่ามันไม่ใช่เป็นเงินมาจากการเขียนเช็คโดยลายมือของคนนั้น แล้วคนนั้นน่ะหากินกับตรงนี้อยู่ค่ะที่ใช้ในการกระทืบคนแล้วก็หลายคนไม่ก็หมอในที่นี่ผู้บริหารระดับสูงหลายคนที่มารุ่นหลังไม่รู้ ก็ยกคนนั้นขึ้นเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศรีราชผมใช้คำนี้ค่ะเป็นพระคาร์ดินัลที่สามารถแต่งตั้งมีวิ่งอยู่เบื้องหลังของการแต่งตั้งคณบดีแล้วก็การกระทืบคนโบก็โดน แล้วคนก็โดนเยอะ ทำคนมาหลายคนแล้วค่ะ ตลอดระยะเวลาของคนคนนี้แล้วก็ อยู่เป็น คือ คือเป็นอยู่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น ซ่องสุมกำลังพลน่ะ มีรปภจ่ายเงินรปภสี่สี่เดือนเดือนละพันบาท แต่จ่ายทีเดียวห้าพัน แต่สี่เดือนในระยะหนึ่งเทอมลูกเมียทุกคนเป็นมะเร็งและลูกวาดรูปเก่งทุกคนมีภาพถ่ายอยู่ในมือถือคนคนนั้น แล้วที่โบโดนอ่ะมันหนักนะคะ คือญาติพี่น้อง ญาติผู้ใหญ่ที่เลี้ยงมาถึงขั้นเสียชีวิตน่ะโบไม่ตลกด้วยซึ่งโบอ่ะจริงๆแล้วใครจะทำเอาหน้าก็เอาหน้าไปโบไม่ยุ่งโบทำงานของโบไปโบถือว่า ถือว่ายังไงเงินเดือนโบได้แค่นี้แหละ แต่ว่ามันหนักมันหนักมากมันหนักมันหนักมากลักษณะที่แบบโอ้โหกินผลงานกูแล้วยังแดกเลือดกูอีกแดกลมหายใจบ้านกูอีกมันมากมันมาก แล้ว นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดค่ะ แล้ว ทีเนี้ยตัดเข้าไปตัวร่างคำสั่งที่โบบอกว่าโบอยู่ที่เนี่ยโบออกไปโบ ดีแล้วแหละโบต้องออกไป เพราะว่า อยู่ไปที่นี่ค่ะ เขาไม่ได้รักษาเราไว้ถึงแม้งานเราอ่ะจะรักษาชีพเขาไว้โบพูดอย่างนี้ด้วยความแค้นใจ งานโบสามารถรักษาชีพพวกเขาได้ ร่างคำสั่งที่โบออกไปสามารถจับจุดได้ว่าใครที่ถูกใส่ความแล้วใครที่ทำจริงเพราะว่าที่เนี่ยมันเล่นการเมืองทุกที่ที่เป็นองค์กรใหญ่มีการเมืองข้างในทั้งนั้นการแย่งเก้าอี้อะไรกันข้างในการฟาดฟันข้างใน ทีเนี้ยคำสั่งที่โบเขียนยกร่างไปอะค่ะ ถ้าผู้บริหารถูกใส่ความคุณสามารถใช้คำสั่งตัวเนี้ยหาได้ว่าคุณทำหรือไม่ทำ แล้วโบก็ร่างคำสั่งนี้ไปซึ่งมันเบสออนตัวคำพิพากษามีอยู่ คำวินิจฉัย ของคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างมีอยู่มาตราแปดมาตราเก้าถ้าคุณจะหายอดตึกการใช้ดุลพินิจว่าโปร่งใสไม่โปร่งใสเหตุผลทำไมคุณต้องเลือกตัวสเปคตัวเนี้ยแล้วทำไมคุณต้องลดสเปคมีหมดโบเขียนลงไปในนั้น แล้วรวมถึงการเบิกจ่ายที่โบบอก spreadsheet นะคะเพราะการเบิก spreadsheet มันจะเป็นอีกแบบต่างหากของกระทรวงการคลังทีนี้การตั้งงบปัจจุบันเนี่ยมันมีการถูกปรับเปลี่ยนในสมัยของรัฐบาลของนายกประยุทธ์ที่กระทรวงการคลังเขาทำให้ลดปัญหาการใช้เหตุผลว่าตั้งฎีกาไม่ทันฎีกาหมายถึงตั้งเบิกจ่ายไม่ทัน หมายว่าคุณหมดข้ออ้างการทำงานภาครัฐเพราะคุณสามารถตั้งอิเล็กทรอนิกส์ได้เสร็จภายในไม่ถึงห้านาที ทีเนี้ยการที่กินงบกินงบเรื่อยๆอ่ะรัฐบาลของสมัยกระทรวงการคลังของสมัยนายกประยุทธ์เข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ก็เลยอยู่ไม่ได้ แล้วตรงเนี้ยโบเขียนลงไปในตัวคำสั่งนั้นแล้ว แล้ว เนื้อความเนี่ยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ถ้าเขาประกาศใช้อ่ะมันจะแก้ปัญหาเรื่องที่มันกำลังพันกันอยู่ในศรีราช ที่มันมีละครยำตีนทั้งจริงเท็จ เกิดขึ้น หมอหลายคนถูกเอาไปทำกิจกรรมยำตีนโดยเปิดประวัติทั้งที่ทำหรือไม่ทำไม่ปรากฏ แต่ถูกเอาดึงเข้ามาเพื่อมาจัดการเขาซึ่งเรื่องนี้อยู่ในวังโบส่งเข้าไปในวังเพราะโบก็หมดปัญญาแล้วเหมือนกันเพราะโบก็โดนกระทืบ กระทืบไกลๆอะค่ะกระทืบไกลๆแล้ว ทีมหมอ โบลงรายละเอียดไม่ได้เอาได้แค่นี้แหละ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ งานอ่ะมันอยู่ไกลหน้างานมันอยู่ไกลที่ตรงนั้นอ่ะมันเป็นที่ตั้งของอุตสาหกรรมดินมันยุบลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจะเอาที่มันเป็นโรงพยาบาลไปตั้งมันมีอุปกรณ์การแพทย์มันจะขึ้นสนิม ทีเนี้ย การเบิกจ่ายในบางเรื่อง มันจะใช้ฉุกเฉินตลอดไปไม่ได้มันก็ต้องมีเหตุผลก็ต้องเขียนลงไปตรงนั้นนั่นคือหลักการที่เขียนลงไปในการเบิกจ่ายแล้วที่เนี้ยเงินรายได้ขาเข้ามันมีเงินอื่นด้วยเพราะฉะนั้นตัวคำสั่งโบก็ยกร่างให้มันติดลงไปให้ติดกับตัววัตถุประสงค์และเส้นทางที่เป็นเงินรายรับเพราะที่นี่มันออกนอกระบบค่ะ เขียนไปหมดแล้วทั้งหมดแต่เอกสารถูกดึงไว้ด้วยเหตุผลนานาประการและปลายทางสุดท้ายเขาต้องการใช้เหยียบเรือสองแคมคือเขาก็ฟาดฟันกันเองเอาแย่งผลงานกันเองแล้วก็ให้เป็นของลูกหลานพี่น้องเขากันเองในหมู่ของหมอผู้บริหาร ที่จะขึ้นกันต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ในคนสนิทของอนุทินที่เขาจะแย่งตัวงานหมายความว่าถ้ารัฐบาลเปลี่ยนขั้วเขาก็สลับขาแต่ตอนนี้เขาเต็มที่เพราะอนุทินมาแรงและเขาก็เป็นคนของอนุทินมานานแล้ว นานแล้ว ซึ่งสิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ โบเล ไม่รู้นะโบลงรายละเอียดไว้ทั้งหมดนะคะ สิ่งที่ ที่ภาษาอังกฤษเขาบอกอะค่ะ motherfucker อะคนที่ทำอะไรแม่ตัวเองอะมีเซ็กกับแม่ตัวเองมันเหี้ย หมายถึงว่าข่มขืนแม่ตัวเองอะมันเหี้ย แล้วที่โบทำอะ สิ่งที่โบเจออะค่ะที่องค์กรแห่งเนี้ย โบคิดว่าโบทำมาเต็มที่แล้ว โบโดนเยอะมากกิจกรรมรุมยำตีนนะคะ motherfucker อะ โดนเยอะมาก พี่บิวโบก็โดนพี่บิวเคยเคยทำงานที่นี่ทำแลบจนถึงสี่ทุ่ม คนทำแลบจริงๆอะค่ะมันต้องอยู่ดึก มันไม่ใช่เลี้ยงเซลล์ตามเวลาราชการค่ะการเลี้ยงเซลล์อะ ดึกดึกดึกดื่นดื่นดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยก็ต้องดูการเปลี่ยนแปลง นั่นคือการเลี้ยงเซลล์ทำงานจริงๆของงานวิจัยแต่พี่บิวก็โดน หนักเข้าไปนอนอยู่ในห้องเก็บไม้กวาดค่ะพี่บิวอ่ะสุดท้ายงานพี่บิวอ่ะที่จริงต้องได้เงินปีละสามแสนแปดไม่ได้สักบาท ถูกทำทริคให้ออกจากจากงานโดยสมัครใจลาออก แล้วหลอก โบไม่อยากลงรายละเอียด แต่ที่เนี่ยทำบ้านเราไว้เยอะ ทำไว้เยอะมาก โบลงไว้เท่านี้นะคะ